สวัสดีครับชาว Facebook ชาว YouTube ของเฮา มื้อนี้สิสอนวิธีตั้งโรตารี่หรือวงเดือนครับ อันดับแรกก็ขันน็อตออกสองตัวก่อนเด้อ อันที่สิตั้งนี่ตั้งเพราะหยังวะติ เพราะว่าด้ายโดดด้ายงอกนะ บางเทื่อมันซนมันหยังนั่นแหม เฮาก็ขันน็อตออกสามตัว ขันออกไปเลย บ่ต้องขันออกให้มันสุดเด้อ ขันออกสามตัว นี่ตัวที่สอง ตัวที่สอง อันนี้ตัวที่สาม สิมีน็อตสามตัว สามตัว สามตัวเนาะ แล้วก็ออก นี่ วิธีการตั้งเนาะ นี่เนาะ เอาออกมาก่อน เอาออกมานี่ แล้วก็ทำความสะอาด ทำความสะอาด แปรงสีฟันนั่นแหละ แปรงสีฟันเก่าๆ นี่แหละ ทำความสะอาด ทำความสะอาดเพราะหยังวะติ เพราะว่ามันขี้ฝุ่นมันสิติดกับด้าย มันสิเย็บด้ายงอกด้ายหยัง ทีนี้เอาใส่เข้าไป หมุนไปจั่งซี้ จั่งซี้เด้อ เฮาก็ส่องเบิ่งว่ามันมีเกลียวมันเกินมาบ่ คันมีเกลียวมันเกินมา เฮาก็ขันน็อตออก เฮาก็ขันออกหมด ขันคายออกจักหน่อย บ่ให้เกลียวมันขึ้นมาจั่งซี้แหม คันเป็นจั่งซี้ใส่ ขันใส่ยาก ก็ขันออกมา ขันออกมา ขันออกมาก็พอแล้วล่ะ ซุบเข้าไปเลยนี่ ซุบเข้าท่านี่เด้อนี่ นี่ ท่านี่ ซุบเข้าไป ก็ขึ้นมาจั่งซี้นี่ ก็ซุบเข้าปั๊บ หม่องนี้เลยเด้อ ซุบเข้าหม่องนี้ ทีนี้ก่อนเฮาสิตั้งนี่ เฮาก็ต้องเอาหม่องนี้ให้มันลงล็อกก่อนนี่ เข้าหม่องนี้นี่ ใส่มันลงล็อก พอใส่ให้มันลงล็อกปึ๊บ เฮาก็หมุนเข็มลง หมุนลงแล้วก็จังหวะขึ้นนิดนึง นิดนึง เฮาก็เอาหม่องอันเกี่ยวด้ายนี่ หม่องนี้เด้อ แหลมๆ นี่ สิห่างสิถี่ก็แล้ว ส่วนมากเขาสิตั้งแบบให้มันแค่เส้นผมผ่านได้ กะเอาด้วยสายตา ตั้งดุๆ ก็สิเป็นดอก ทีนี้พอเฮาได้ประมาณนี้แล้วเนาะ เฮาก็ขันน็อต ขันน็อตเข้า คือว่าล็อกหั้นนะ ขันค่อยๆ เด้อ มือนี่อย่าตีงเด้อ มือนี่ มืออันที่จับไว้ อันที่ขันนี่ มือนี่ เอาเข้ามาจับพี้ นี่ นี่มือนี่ นี่มือ เอามาจับนี่ จับนี่ไว้ จับไว้นี่ จับ แค่จับไว้ บ่ให้มันเคลื่อนหั้นนะ ซ้ำเส้นผมเด้อนิดเดียวเด้อ แค่เป็นเงาเนี่ยนิดเดียว คันตั้งอันนี้ซิดเข้าไปเดี๋ยวด้ายสิขาด กับหมุนขันไปตัวที่หนึ่ง ตัวที่สอง นี่ตัวที่สาม ตัวที่สามเนี่ยขันแน่นๆ แล้วก็กลับมาทุกตัวไล่ทุกตัว เพื่อขันให้มันแน่น เพื่อขันให้มันแน่นเนาะ ปึ๊บ บัดที่นี่ก็เอาอันนี้มาใส่บัดนี้ ก่อนที่เอาอันนี้มาใส่เนี่ย อาจารย์จักนี่มาใส่เนี่ยหมุนเข็มขึ้นก่อนเนี่ย หมุนเข็มขึ้นปึ๊บ เนาะ ก็ขันน็อตบัดนี้ ขันน็อตใส่ หมุนก่อนเอามือหมุนออกก่อนอันดับแรกง่ายๆ พอหมุนปึ๊บ เราก็ไขควงหมุนตาม หมุนตาม ให้มันแน่นๆ หมุนใส่ ปึ๊บ ปึ๊บ บ้าบัดนี้สิเย็บได้บ่น้อ สิเย็บได้บ่ได้ก็ลองเบิ่งบัดนี้ ก็ใส่กระสวยเข้าไปนี่กับกะโหลกนี่คือกระสวยนี่คือกะโหลกปึ๊บ หมุนเข้าหม้องร่องมันนี่นะด้ายนี่จับปั๊บ ไปจับของสิเด้อดันเข้า นี่ งัดเข้าดังแป๊ก บัดทีนี้สิลองเบิ่งว่าเย็บได้บ่ บัดทีนี้ก็สอดใส่ด้ายแล้วก็หมุนลง ด้ายมันขึ้นมา ปั๊บ เราก็เอางานใส่บัด อันนี้คือสาธิต เย็บเบิ่ง ผ่านเนาะ นี่ คือตะเข็บได้ผ่าน บัดที่นี่ คันสมมุติว่ามัน หม้องนี้เนาะคันมันงอกบนเนาะนี่เราเย็บเบิ่งว่ามันงอกบนเราก็คลายหม้องนี้ออกคลายน็อตหม้องด้ายมันตึงไป คันมันงอกล่างคันสมมุติว่ามันงอกล่างนี่เราก็หมุนเข้า หมุนเข้าคือตัวนี้นะหมุนเข้าแต่ว่าอันนี้บ่ได้งอกก็เลยบ่ได้หมุน บัดทีนี้ เราสิให้มันห่างมันถี่จั่งใดวะติ พอเย็บได้แล้วผ่านละ ห่างสิถี่ก็หม้องนี้ ออก หม้องนี้ นี่คือตัวปรับด้าย นี่ตัวปรับด้ายเนาะ นี่ก็คือ จุดเขาเล็งอะนะ ตัวเลขหน่อยนี่ตัวเลขหน่อยนี่ก็คือถี่นี่คือ1คือ2นี่คือถี่นี่ คันเราอยากให้มันห่างเราก็ปรับให้มันห่างตัวเลขหลายง่ายๆ ปึ๊บอันนี้ก็คือเย็บไป อันนี้คือตัวย่ำด้วยนี่ย่ำด้ายนี่เย็บไปแล้วปึ๊บ นี่คือตัวย่ำ ย่ำ กดหน้ากดถอยยาม กะมื้อนี้กะแค่นี้แหละครับ ครับผม ขอบคุณครับ